ครับ
เลขหามบ่ค่ะ
คือว่าเลขงวดมันสิหาบบ่
ครับผม
ค่ะ
มันบ่นั่นก็สิ373มาซั่น575 ไปซั่น
ครับ ละปูได้คำนวณบ่ครับมีคำนวณมีนี่บ่ครับผม
ถ้าคำนวณอยู่เด้อเลขนี่มีคำนวณเลขงวดนี่มันสิมีหา
ครับ
มีหามีสาม
ครับเด่นหาเด่นสามแม่นบ่ปู
เดือนหาเดือนสามเลขงวดนี่ สามกับหาต้องมาเลขงวดนี่
ครับต้องมีติดมาสามกับห้า
เจ็ด เจ็ดหากับสามติดมาแท้แน่แน่นอน
ครับ ปูเด่นบนหรือเด่นล่างครับปู
ว่าล่างนั่นล่ะ
สามกับห้านี่คือเน้นล่าง
เออล่าง
ครับ
แต่มันซื้อก็สิมันซื้อ357ไปซั่นล่ะ
357 753
753 753 อ้าว753นั่นล่ะ
โอ้ครับปู
ก็ซื้อ
ถ้าตัดสองตัวนี่ปูเน้น5775ตัวนี้บ่ปู
775กับ73นั่นล่ะ
ครับ
เลขสามตัวก็นี่ละ
ครับ
คือว่าสิมาอยู่ละงวดนี้ เพราะว่าเลขธูปจุดใดแล้วเลขธูปเนี่ย จุดใด
ครับ
743เลขจุดธูปเนี่ย
เลขที่ เลขที่ปูจุดถูกอะครับ
743
ครับ743
จุดดูแม่ตัวเท่านี้นี่ล่ะ
ครับ แม่ตู่ธรณีบ่ครับปู
นี่นะจุดต้องคนนี่ล่ะ
ครับ
จุดนั่น
กะใกล้เคียงกันเนาะครับปูเนาะ
ใกล้เคียงกันนั่นล่ะ
357กับ
743
743
743ใกล้เคียงกันล่ะส่วนมากก็คือจัง73กับ75
อืม ครับ ครับ
ตัวมาก
โตมากปู73กับ75
ว่าก็ไปที่ไปบ่แห้งอะไรลอตเตอรี่ก็เด็ด
ครับผม
ค่ะ
ซื้อไปแล้ว ซื้อไปหลายใบแล้ว
ครับ
75 73เนี่ย ซื้อไปใส่
57 งวดนี้ก็ตรงตรงหลายสำนักอยู่ครับปู57ก็มาอยู่ครับงวดนี้มาหลายสำนักครับผม
ว่าไปกวาดบ่สิแหม
ครับ
มันแล่นมาแล้วก็ กวาดบ่กำบ่นะ
ครับปากกัดนี่นะครับปู
เออประกาศนี่ล่ะ
จักโตครับผม
ประกาศตัวหนึง
ตัวหนึ่งบ่ครับ
ครับ
หรือว่า71บ่เจ้าค่ะ
มันก็บอกบ่ได้แล้ว
ครับ
บ่ได้
มันก็บอกบ่ได้เนาะปานมาหนึ่งเนาะ
ปลากัดน่ะ
ปลาเจ็ด
ปานน้ำ
บ่แน่
มีตัวหนึ่ง
เขาจับมันก็จับอยู่ในน้ำเนาะน้ำมันก็เป็นหนึ่งก็มันก็เป็นไปได้
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าปูตีเป็นหาในปู
แต่ว่ามักนี่ตีเอามือพี่
มือหา
ตีมือกับ
มือ
ครับ
ปลายซื่อ
ห้า
จะบ่เป็นหา71 175บ่ปู
ห้า เออแม่นอยู่
จังว่า
ครับผม
อาจจะเป็นไปได้
ครับ
แต่ว่าอาจารย์ชายมันก็ว่าซั่นมันสิบ่เป็น17บ่ล่ะครับว่า
ครับผม
เว้ากันอยู่เลยว่า มันจังสิเป็นตัวได้แล้วตีเอาไปตีเอามันนั่นดอกหรือว่า57ก็สิ57ตัวนั่นดอก
ครับผม
ปลากัดปลากัดมันตัวน้อยเนาะค่ะเนาะ
มันตัวน้อย เอาพอดีผู้นึงไปลัดได้ผลไหมถ้าผู้นั้นจับอะไรดอกมาเห็นหลวงพ่อก็จับเอาสินะกลับมาว่าสิไปใส่
ครับ
กำบ่
แต่เลขคำนวณปูนี่ปู เน้นหากับสาม
เน้นหากับสาม
ครับผม
เลขงวดเนี่ย
ปูก็เลยจับสามตัวเป็นหาไอ้357ครับผม
นี่ละวันสิแม่นจังล่ะ
อืม
คันคือจังปีเก่าวันได้การอยู่หน้าเลขจับ
ครับ
เลขเฮ็ดนะ
ค่ะ
แต่ว่ามีเลขว่านี่ล่ะมีเก้า เก้าหนึ่งสามห้าแต่ว่าหลวงพ่อเพิ่นตัดเอาแต่สามกับห้าซื่อ
เก้าหนึ่ง ครับ ครับผม
ค่ะ
บางเทื่อก็เข้าทั้งสองทั้งสามตัวมาแล้วเลยก็ได้
ครับ เป็นเลขปักหลักบ่ครับปู
เลขหลักนี่ล่ะ
เลขหลัก
ส่วนมากมันสิอยู่หลักหน่วย
ครับผม
เลขซุมเนี่ย
ครับ
มันสิบ่อยู่หลักสิบหลักร้อยนะ
สูตรของปูนี่มีเก้าหนึ่งสามห้า ครับ
9135
ตัดเก้ากับหนึ่งออกเหลือสามกับห้า
สามกับห้า
ครับผม
ตามที่ซื้อมาแต่กี้ว่ามันแม่นอยู่นั่นล่ะ
ครับ
ซื้อเลข ลองเบิ่ง
ครับผม
ซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่ง
ครับ
53 73 75มีซ้ำนี่ล่ะ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
ความหมายก็เลย
ค่ะ
แต่ว่าเจ็ดหนึ่งนี่มักบ่ปูปูมักบ่
71ก็ซื้อไว้แล้วซื้อรถเลขทองก็จะไว้แล้ว71
ครับผม
เลขทองใหญ่นก
อืมครับ
กับ16
ครับ 16
ซื้อเลขทองเขาจะเอาไว้
ค่ะ
16 17ครับผม
แต่ว่าอาจารย์ชายเพิ่นก็มัก16
ครับปู
ก็เลยไปซื้อ17ขึ้นไปอีก เลขทอง มันซื้อหลายตัวคือว่าเลขก็เลย
ครับ
แต่ว่ากำได้อยุ่นบ่ค่ะปลากัด
ได้มันกำได้แล้วเนี่ยกำได้แล้วเนี่ยมันมาสิมาก็มากำหมดเลยเนี่ย
ค่ะกำได้เลยเนาะค่ะ ค่ะ
ครับปู
ก็สิว่านั่นว่าเลขมันสิเข้าอยู่นะ
ครับ
บ่หากับเจ็ด บ่เจ็ดกับสามมันสิมาหมดเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มั่นใจเนาะปูเนาะ
อืม
แต่ว่าหากับสามนี่จังได๋คันมีก็ต้องอยู่ไทย
ครับ
อยู่หลักหน่วย
ก็ดีแล้วสมุดให้ปูเขียนให้มันเลย
นี่ละ753 735นี่ละ เขียนกลับไปก็มาเอา
เอาสมุดให้ปูเขียน
ปิดเสียง
FC หลายจริงๆนะ
แต่ว่าเลขคิดว่าในใจคันมาก็ต้องมาสามกับห้านี่ละ
ค่ะ
งวดนี้ แต่วันพ่อสอใหม่แล้วก็บ่ทันอยากปานใดดอกเบิ่งกัน
โอ้ปูคำนวณพร้อมแมันบ่ค่ะ
แต่ว่า คำนวณพร้อมมาเลย
โอ้ค่ะ
พอคำนวณเบิ่งมันได้91กับ35นะ
ค่ะ
เลขเฮ็ดมาสุงวดนั่นล่ะ
ค่ะ
คำนวณปูได้91ติค่ะ
91 35
91กับ 35
ค่ะ
นี่ละแต่ว่าตัดเข้ากับหนึ่งออกเอาแต่ห้ากับสาม
อืม
แม่งให้เขียนให้บ่โอ้ยคือบ่เขียนรถเจ้าเขียนรถยัง
ครับปู
เจ้าเขียนรถข่อยเขียนบ่งาม
ครับจันบ่ขังนะปู
ขังคือเก่าหั่นล่ะ
357นะปู
เออ357มานี่ละ
ครับสองตัวคือ57กับ73หรือ37ปู
37
57 37นะปูเนาะ
ถ้าเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชม
กลับไปกลับมาเนี่ยตัวเนาะถามหามันก็สิบ่เอาบ่
35
ตามความข่อยข่อยซื้อข่อยก็ซื้อบ่ทุกตัวได้อยู่นี่
โอ้เป็นเลข
ครับปู
เลขสูตรคำนวณของ
อันนั้นเอา
หกประตูเลยเด้เนี่ย
ปู่แล้วก็เลข
หกประตูเนาะค่ะเนาะ
เออ อะไรก็เล่นหกประตูเลยเด้เนี่ย
ฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาเบิ่งพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ สรุปนะคะ สรุปตัวเลขของปู่วัดใหญ่นะคะ งวดวันที่ 17 มกราคม ปี 2565 นะคะ ปู่ก็ให้มานะคะ 357 57 37 35 นะคะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะ ตัวเลขของปู่นะคะ ปู่ก็ว่าปู่ฝันดีนะคะฝันว่าได้อุ้มเอาปลากัดนะคะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะท่านผู้ชม แคปเลยเนาะค่ะนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะ ผู้ใดมักนะคะก็ตามนะคะท่านผู้ชม ผู้ใดบ่มักก็ผ่านเด้อค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ตัวเลขของปู่วัดใหญ่นะคะ สุดท้ายนี้นะคะแม่เกดก็ขอให้ FC ของแม่เกดนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ ไปสุขหูสุขคนเนาะค่ะเนาะนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เกดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กับให้กับช่องแม่เกดพาโชคนะเด้อค่ะแม่เกดก็ขอกำลังแรงใจจาก FC ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะเนี่ยค่ะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิงเลยนะคะ แนวทางของปู่วัดใหญ่นะคะท่านผู้ชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่เกดก็ มีแค่ตัวเลขนะคะ มาฝาก FC ของแม่เกดทุกๆคนนะคะ แม่เกดก็ขอตัวลาก่อนนะคะ พบพ้อกันใหม่นะคะเนาะ ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ